นะครับนาะไม่สู้มคูกอนนะรับนะอันนี้ก็เป็นตอนตาเกาเาเกเกาเกาเจี๊นะครับ้เกาเกาเจี๊เ็อะไรม่เฮ็ดเจไหนนะบนะางว่ามีเกากจก็เป็นไกินที่เอะเน่ยสองเป็นต่างมิลลไหนก็เียดีอะไรกินต่างมิลล์ครั้เนาะ อันนี้แต่ายางมีแนวเหมือนแนวไหนครับเนาะอ๋อเขาเข้ามาที่ใส่ที่ยางก่อนนะครับแล้วขามาให้กันเขาซอยในะครับเนาะผมมือเขาได้ลยเพาเขาว่าเข,า,า,ขาชยอยอัต่อนะฮะชอตุ้ม

พอสูโมอออกฟันดื่มใจก็ยามเยหนไอยก็ไอแต่พอกสูอ ừ, อกฟันเทาที่เขาซื้อเทาก็ดื่มอะไรกินเยหน่อยในคณะอ่ะไอ่กอพี่น้องใจก่อนนะครับเนาะกูกอนนะครับเนาะ ซ้ำกินด้วยกวันทานนะครับมาม่านะครับเขาช่วยอดต่อนะครับนออ,อ,อ,อกคิดก็มั่วเราดีที่สนะครับอ่าเข็มนาก็อยใน,น,น,ยนรังไข่นะ่นะเพราะขาดีมากควรเห็นเขากันนะครับเนาะ กินได้เหยาะครับนะมาก็นสว่กนนูโก้เลยรนบเนาะ ไข่ฮะแคบหนาไนอ้ก็ใช่ว่าไส้กรอกต้งกินด้วยเลยครับเนาะมาม,าม่านะครับเนาะรวมใส้กเอามะกรูดกินนะครับแคบหนากล้วยครับเนาะ สืดยอดค่ะม,มาม่าโจมเกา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 เกเจี๊ยหน่อยครับนะแตาว่าเจี๊ยบคลิป,ลปาโล่งกว่านก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับนาะฝากติดตามบ้างนะครับนาะในยูทูบนะ,ะนะขเขาขาดวม้คลิปใหม่ๆมโลมาปั่นนะครับนาะไปชุม่มกุงค,ค่ะ